สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Classic Gold Future ในวันพุธที่ สาม ธันวาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมา สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ช่วงเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวใกล้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ราคาปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็การปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันก็ส่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะได้รับประโยชน์นะคะ โดยที่นายสแตนลีย์ฟิชเชอร์แล้วก็นายวิลเลียมดัดลีย์นะคะ ประธานเฟดสาขานิวยอร์กก็กล่าวว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มสดใสขึ้น ส่วน การที่ราคาน้ำมันต่ำลงแล้วก็ส่งผลลบต่อระดับราคาเนี่ยก็จะเป็นผลลบเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอาจจะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงกลางปี สองพันสิบห้า ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะคะ แม้ว่าจะมีการอ่อนตัวลงมานะคะ เราก็มองว่าถ้าไม่หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย แนวโน้มจะเป็นการแกว่งตัวไซด์เวย์เพื่อสร้างฐานนะคะ กรอบแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ เราก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องรัฐบาลรัสเซียเตือนว่าเศรษฐกิจของรัสเซียจะเข้าสู่ภาวะถดถอยตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีหน้านะคะ ก็มีข่าว Bank of China คาดว่าธนาคารกลางจีน จะลดดอกเบี้ยลงอีกในปี ห้าแปด นะคะ หรือว่าปีหน้า ส่วน ตัวเลขของเมื่อคืนนี้นะคะ มียอดใช้จ่ายภาคการก่อสร้างนะคะ ออกมาบวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีกว่าคาดที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าก่อนหน้านี้ที่ติดลบไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปิดบวกได้ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า จุดนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็หุ้นกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ที่ฟื้นตัวขึ้น ราคาน้ำมันนะคะ ก็อ่อนตัวลงมาอีกนะคะ ในสเมกปิดที่ หกสิบหกจุดแปดแปด ลดลงไป สองจุดหนึ่งสอง เหรียญนะคะ หรือว่า สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เบรนท์ ปิดที่ เจ็ดสิบจุดห้าสี่ ลดลงไป สอง เหรียญนะคะ หรือว่า สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็จากการที่อิรักจะเพิ่มปริมาณการส่งออกน้ำมัน การแข่งค่าของเงินดอลลาร์ แล้วก็การปรับเพิ่ม เงินขั้นเงินประกันขั้นต่ำในการซื้อซื้อขายสัญญาล่วงหน้าในตลาดนิวยอร์กนะคะ ส่วน เงินบาทนะคะก็อ่อนค่าลงมานะคะ ปิดที่ สามสิบสองจุดแปดหก นะคะ ช่วงเช้าก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดห้า เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมากนะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่มขึ้น สองจุดสามเก้า ตันนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของ Dollar Index ภาพกราฟรายวันก็ขึ้นทดสอบ high เดิมอีกครั้ง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ confirm จึงไม่ควร follow long ตามนะคะ แนวรับมีที่ แปดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบเจ็ดจุดหก แนวต้าน แปดสิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ แปดสิบเก้า ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทภาพกราฟ รายวันนะคะ ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ สามสิบสองจุดเก้า ก็ยังแนะนำให้ trading ในกรอบ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบสองจุดห้า แนวต้าน สามสิบสองจุดเก้า แล้วก็ สามสิบสามจุดศูนย์ นะคะ เบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันดีดตัวขึ้นมาได้แรง ทำให้แนวโน้มขาลงระยะสั้นมีโอกาสจบลง คาดว่าระยะถัดไปมีโอกาสที่จะแกว่ง sideway เพื่อสร้างฐานนะคะ แนวรับมีที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ หกสิบแปด แนวต้าน เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock นะคะ เค ที บี แซด สิบสี่ นะคะ ก็ยังมีแนวโน้มเป็นขาเป็นขาขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แนวรับมีที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสามจุดสาม แนวต้าน ยี่สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดเก้า นะคะ ให้ trading long ทู แซด สิบสี่ นะคะ แนวโน้มก็เป็นขาขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อ แนวรับมีที่ สิบสอง บาท แล้วก็ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ แนวต้าน สิบสองบาทแปดสิบ แล้วก็ สิบสามบาทสิบ นะคะ ให้ trading long ไอ ที ดี แซด สิบสี่ นะคะ แนวโน้มก็เป็นขาขึ้นโดยมีโมเมนตัมสนับสนุนนะคะ ก็แนะนำให้เล่นฝั่ง long เป็นหลัก แนวรับมีที่ เจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทห้าสิบ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ แล้วก็ แปดบาทหกสิบ ให้ trading long สำหรับเซ็ตห้าสิบ นะคะ อ่อนตัวลงตลอดวันหลังจากที่เปิดกระโดดในช่วงเปิดตลาดเช้าเมื่อวานนะคะ แล้วก็กลับมาดีดตัวช่วงท้ายตลาดทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ในทิศทางที่อ่อนตัวแล้วก็ต่ำกว่าเส้นสัญญาณอย่างไรก็ตาม gap ที่เปิดไว้เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว และเส้นแนวโน้มขาขึ้นยังคงช่วยพยุงให้เกิดการพักตัวในกรอบ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ โดยแนวรับมีที่ หนึ่งพันหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันห้าสิบแปด นะคะ แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ ส่วนซีรีส์ แซด สิบสี่ แนวรับมีที่ หนึ่งพันหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด นะคะ ส่วน ทางด้านข่าวในประเทศนะคะ ก็มีคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกร.ก็ปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี ปี ห้าแปด จาก สี่ ถึง สี่จุดห้า เหลือ สามจุดห้า ถึง สี่ นะคะ เนื่องจากการเบิกจ่ายภาครัฐยังคงล่าช้านะคะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการปรับ เพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มอีก หนึ่งเปอ ปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินเศรษฐกิจไทยปี ห้าแปด จะโต สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากการท่องเที่ยวที่เข้าสู่ภาวะปกติ และการส่งออกที่ขยายตัวในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ